สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนๆเข้ามาชมแปลงที่ดิน ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์กันค่ะ แปลงที่ดินโล่งๆสวยๆประกอบด้วยสี่โฉนดตามนี้เลยนะคะ รูปแปลงเราก็จะได้ประมาณนี้เลย ประกอบไปด้วยสี่โฉนดนะคะโฉนดใบแรกเนื้อที่กว้างที่สุดเลย สิบแปด ไร่ ยี่สิบแปด ตารางวา ติดกับถนนสาธารณประโยชน์สองด้านค่ะ แปลงที่สองรูปแปลงสีเขียวแบบนี้ค่ะ เนื้อที่สองไร่ ต่อมาเชื่อมต่อด้วยแปลงที่สาม สองไร่หนึ่งงาน สามสิบห้า ตารางวา และสุดท้ายเป็นแปลงที่สี่เนื้อที่สี่ไร่สองงาน แปดสิบสาม ตารางวา รวมแล้วเราจะได้หน้าตาแปลงทั้งหมดสี่แปลงรวมกันได้ดังนี้เลย บรรยากาศแปลงที่ดินของเรานะคะ โล่งๆนะคะ อากาศปลอดโปร่งแบบนี้ เป็นที่ดินแปลงสวยที่สามารถทำประโยชน์ได้รอบด้านเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เราจะเห็นเป็น อ่า เนี่ยตรงนี้เป็นอาคารศาลานะคะ ศาลาที่เจ้าของที่ดินท่าน ใจดีมากๆเลย ท่านมอบให้กับ หมู่บ้านเพื่อทำเป็นศาลาสาธารณประโยชน์ ใช้ประโยชน์ส่วนรวมสำหรับหมู่บ้านนะ ฉะนั้นที่ดินของเราค่ะจะอยู่ด้านหน้าทางเข้าหมู่บ้าน ถนนก็จะเป็นถนนคอนกรีตหนาแน่นสวยงาม สะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย อ่า เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เนี่ยเป็นเข้าสู่หมู่บ้านนะ ถนนคอนกรีตนะคะ แล้วรอบหมู่บ้านตรงนี้คือเชื่อมกับอีกหมู่บ้านหนึ่ง แปลงเราจะเป็นแบบนี้เลยจ้า ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบนะคะ ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ถนนเราแบบนี้สะดวกสบายนะ สัญจรสะดวกสบาย เป็นแปลงที่ดินที่เหมาะ ทุกด้านทุกมิตินะคะ ไม่ว่าเราจะแบ่งบางส่วนของที่ดินปลูกเป็นบ้าน ก็จะทำได้ดีมากๆเลย เพราะเป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะ แบบนี้ถนนน้ำไฟถึงแล้วนะคะ เป็นทางเข้าหมู่บ้าน ในอนาคตจะค้าขายก็ได้เนาะ เป็นชุมชนนะคะ นี่ตอนนี้เพื่อนบ้านแปลงติดเราก็ลงกล้าข้าว ต้นกล้าข้าวแล้ว แบบนี้เลยจ้ะ หรือว่าเราจะทำเป็นแปลงนาเหมือนปัจจุบันที่ทำอยู่ หรือจะเป็นแปลงไร่ก็เหมาะเช่นกันค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านคุ้มโคกเต็งนะ หมู่ที่สิบ ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์จ้า อ่า ตรงนี้เลย แปลงที่ดินเล็กที่โฉนดแปลงแรก สองหก หนึ่งสามห้า แปลงที่ สอง ห้าหนึ่งเก้าสองห้า แปลงที่ สาม ห้าหนึ่งเก้าสองหก และแปลงที่ สี่ ห้าหนึ่งเก้าสองเจ็ด ค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม กรุณาโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เช่นกันค่ะ